เดี๋ยวนี้ข้ามขั้นตอนไปหน่อยครับตอนนี้ใส่ท่อไอเสียแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบหน้าแปลนคาบิวครับ ตอนนี้ก็จะได้ถอด เช็คตั้งทองขาวครับรุ่นนี้เป็นรุ่นทองขาวเนาะ เราก็ต้องถอดฝาครอบมาก่อน นี่ต้องถอดตัวหน้าก่อนครับ ถอดตัวในเลยไม่ได้ลัดขั้นตอนไม่ได้ครับตอนนี้ อันนี้มันต้องถอดตามขั้นตอนครับต้องถอดตัวนี้ออกก่อนถึงตัวในจะออกได้เนาะ ตัวนี้มันใหญ่กว่า เอาละ ทองขาวมันอยู่ด้านล่างนะครับ ดูพร้อมกันเลย ทองขาวรู้สึกว่าห่างมากไปแล้วนะครับ ดูระยะหน้าทองขาวนะครับ เนี่ยมันจะตั้งห่างประมาณนี้แหละครับ เมื่อกี้มันมากไปเนาะห่างมากไปก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยขนาดนี้ถือว่าพอดี ตรงนี้ใช้ความเคยชินนะครับ จะอยู่ขนาดนี้เลย ตั้งทองขาวแล้วใส่ฝาครอบได้ นั่นแหละ ทีนี้หลังจากนี้เรียบร้อยก็มาลองไฟนะครับลองไฟหัวเทียน ว่าเป็นยังไงไฟโดดดีไหม เนี่ยนะ แหกโอ้แจ๋วเดี๋ยว แจ๋ว เอาละแจ๋วมาก เอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ เร่งเนี่ยไม่ได้เร่งอ่ะเร่งอ่ะเร่งก่อนอ่ะตัดก่อนเดี๋ยวเร่งนิดหน่อยอ่ะ เนี่ยคันเร่งมันอยู่นี่นะครับ เดินเบาได้สบายแล้วครับ ถ้าเราเร่งก็หมุนนี่เนาะ นี่บริษัท PKC KD จำกัด ชุมนุมสหกรณ์ชั้น 3 ราชดำริพระนคร เร่งก็เร่งได้ ดับนี่ลองสตาร์ทอีกทีครับ ลองสตาร์ทใหม่ครับ เร่งนิดหน่อย ใช้งานได้เลยครับ ถ้าดับก็เพียงแต่แค่ปรับที่ปิด ลูกเร่งลงปิดสนิทนะก็ดับเลยสวิตช์ดับไม่มีนะครับดับที่ ไอ้เร่งนี่แหละ นี่ดูสภาพ ปั๊มอันนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มพ่น ตัวนี้ อันนี้เป็นด้านปั๊ม รุ่นนี้มันต้องมีถังข้างนอกนะครับ ต่อสายดูดข้างนอกแล้วก็มาต่อสายพ่น ต่อสายดูดเข้านี่นะครับอันนี้ สายดูดน้ำถัง นี่ก็พ่นออกนี่ รุ่นกระเป๋าหิ้ว มันออกมากี่ปีไม่รู้นะครับ <laughs> นี่ ยกขึ้นแล้วหมุน ยก อันนี้เป็นด้านเครื่องยนต์นะ ด้านนั้นเป็นด้านปั๊มพ่น สภาพสวยมากครับ สภาพเดิมๆ นะครับ สวยงามมากครับ